สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวอีสานพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บ่าวอีสานเหรอ จะไปติดตาม
เอ็นไอเอ็นไอพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งกางเกงมันพี่น้อง เบิ่ง เพิ่นไปใส่บ่วงนกเมื่อวานนี่ มื้อเมื่อวานนี่ เอาไว้แล้วนกพี่น้อง เอาไว้แล้วนก มื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวอีสาน มัดใส่หัวกางเกงไว้อย่างคักพี่น้องเอ้ย คักขนาดนี้ก็อยู่กับบ่าวอีสานโคราช
เงิน
เอาไว้แล้วนก
โอ้ ละเอียดเลยนะ มันสิเวียนเนี่ยนะ
เอาไว้แล้วนกพี่น้องเอ้ย บ่ เพิ่นมัดเพิ่นมัดจุกไว้ในหัวกางเกงเพิ่น โอ้ย คัก เสาห่มเสาห่มพี่น้องเอ้ย เมื่อยเมื่อยเมื่อยนี่
เฮ็ดเฮ็ด
คัก วันนี้ก็อยู่กับบ่าวบึงกาฬนี่ บ่าวอุบล อุบล เบิ่งพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย
เบิ่งมัด เพิ่นมัดเชือกใส่หัวส่งไว้เพิ่น คัก วู้ คักขนาดพี่น้อง เอาเพิ่นเอาไว้ล้นนก เพิ่นไปใส่บ่วงของเกาะวาน
ข้างเงา
โอ้ย ถ่ายจะบ่ มันก็ มันก็น่าลง เอาลงยูทูบก่อนนะ มันก็น่าพี่น้องเอ้ย หิวข้าวบ่
ทำยานะ
เอา ทำยา เอายาทำหมอแม่จะหอน เอาดู เอาดู
ทำยา
เอาอะแม่
สิทำยา
โอ้ย เอ้า แสดงว่าเมื่อกี้นี่เพิ่นเอาไปปิดเป้าเพิ่นไว้เนี่ย เมื่อกี้ บ่แม่นเพิ่นจะเอาไว้ล้นนกพี่น้องเอ้ย คัก เพิ่นนี่อยู่ในโลกโซเชียลดอกเพิ่นนี่หั่น เมียบ่ เมียบ่มีแต่ลูกสองพี่น้องเอ้ย บ่าวกำแพงเพชรนี่
เธอกำแพง
อืม
ปลาค่อก็เอิ้นปลาเหลี่ยมเด้อ
อืม บ้านเพิ่นว่ากำแพงก็ว่าอะไรก็
ปลาเหลี่ยม
ปลาเหลี่ยม
ปลาเหลี่ยม ปลาเหลี่ยม
ปลาเหลี่ยม ปลา ปลา ปลาซ่อน ปลาค่อนี่บ่
เออ ปลาเหลี่ยม ปลาเหลี่ยมนี่แหละ
อืม
คือสิว่าไปเนาะ
อืม
เงือดเฮียง
นั่นแหละ ไทบ้านเขาเว้า แต่แม่นภาษาบ้านเขาเว้าจะบ้านนอกเลยนะ
ปลาค่อก็ว่าปลาค่อเด้อ
โอ้ย ปลาค่อเจบ่ปลาดุกมันก็บ่แม่นแล้วเนาะ ปลาค่อเขาว่าปลาค่อแล้วเนาะ
เขาเอิ้นปลาหลิม
เขาเอิ้นหยังก็
ปลาหลิม
ปลาหลิม
ปลาหลิมบักจก
ปลาหลิมบักจกนั่น แม่นความเขาเว้า อืม โอ้ เซาเมื่อยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ดูบ่าวอีสาน ใส่เบ็ดกบเมื่อคืนนี่ ได้อยู่สองโล
เขาจะคอมเมนต์ด่าเฮาบ่เนาะ
สองโลย่างพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่ คักพุ่น มันหิวข้าวบ่นะ มันโผล่ออกมาพุ่น
พ่อยาบ่
อ๋อ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ส่ำนี้ละ มักก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับข่าตะไคร้ใบมะกรูด มาผักใส่แจ่วปลาแดกบอง กินเที่ยงพี่น้องเอ้ย ฝากติดตามด้วยเด้อ
สามนาที
บ่ติดตามก็อย่าดอก เรื่องของเจ้า แม่นเรื่องของข้อย แม่นอยู่บ่
ไฟมัน
น้องจุน น้องพ่อบักเหลือง น้องพ่อบักเหลือง
นี่นะพ่อบักเหลือง
เป็นไงน้องพ่อบักเรื่อง
นี่นะพ่อบักเหลือง
อืมอันนี้พ่อบักเรื่องพี่น้องเอ้ยอันนี้น้องพ่อบักเรื่อง
นี่แม่งบอกเรื่องคำตอบแล้วนะประธานในวิธีนะ
กาก
เป็นไงพ่อบักเหลือง
ห้ามยาห้ามยาตั้งแต่ไทยไล่สุดพี่น้องเลย ยังบ่